สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับ ช่วงนี้มาบ่อยหน่อยนะครับ ในส่วนของเมาส์นะครับ ตัวนี้คือนะครับ Logitech G402 Hyperion Fury นะครับผมนี่คือสำเนียงนะครับ อ่านแบบ Hyperion Fury นะฮะนี่คือหน้าตาของมันนะครับ หน้าตาส่วนของด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะว่าจะมียี่ห้อบอกชัดเจนและ Logitech ไม่ต้องพูดถึงในส่วนของการประกอบของเขาเนี่ยเขาจะให้ดูความชัดเจนเลยว่าเขาสนใจในทุกชิ้นส่วนของตัวเมาส์จริงๆ อันเล็กแค่นี้นะฮะแต่ใส่ใจมากๆนะครับทำให้เมาส์เนี่ยพังช้าสุดๆ เริ่มจากในส่วนของปุ่มแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ บอกก่อนเลยนะครับสำหรับสเปคเนี่ยเหมาะสำหรับชาวเกม FPS อย่างแน่นอน ข้างกล่องเนี่ยจะระบุเลยนะครับ ส่วนของ DPI ได้ตั้งแต่ 240 ถึง 4,000 DPI Report Rate อยู่ที่ 1,000 Hz นะครับรองรับมากกว่าหรือเท่ากับ 20 ล้านครั้งนะครับรองรับตั้งแต่ Windows 7 ขึ้นไปนะครับผมถ้า XP ผมไม่แน่ใจว่ายังสามารถใช้ได้ไหมนะครับตามโรงเรียนอะไรอย่างนี้นะครับด้านหลังเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเพราะเทคโนโลยีเขาเยอะสุดๆไปเลยนะครับสำหรับส่วนแรกเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะส่วนตรงนี้นะครับเซนเซอร์นะครับตัวนี้เป็น Delta Zero นะครับเทคโนโลยีนะครับคือเซนเซอร์ Hybrid Fusion Engine นั่นแหละนะครับคือใช้งานได้ดีมากๆมีประสิทธิภาพมากๆนะครับสำหรับส่วนของ High Speed ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 420 IPS นะครับผมสำหรับปุ่มมีทั้งหมด 8 ปุ่มมีปุ่ม sniper ให้ด้วยก็คือสามารถใช้งานได้นะครับปุ่ม sniper คืออะไรทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว ถ้าไม่เข้าใจเข้าไปเปิด Google อ่านดูนะครับผมส่วนของข้อมูลตรงนี้ไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับสามารถตั้งมาโครได้ด้วยถึง 8 ปุ่มเต็มๆเลยคือตั้งได้ทุกปุ่มนะครับเต็มที่เลยเป็น onboard memory เดี๋ยวเราไปดูกันว่าด้านในมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวกล่องจะได้ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะไปชมกันเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วสำหรับ Logitech Hyperion Fury นะฮะ เรามาอยู่แล้วสำหรับในตัวสินค้า เริ่มจากมุมมองนะครับดีไซน์กันก่อนเลย ดีไซน์ออกแบบมาได้โฉบเฉี่ยวสำหรับ gaming มากๆนะครับ มีไฟโลโก้ตรงนี้ที่ใส่ไม่ต้องเยอะอะไรนะครับ มีไฟให้ตรงนี้คือจบนะครับทีเดียวไฟโลโก้ตัว G เท่ๆไปเลยนะครับรูปลักษณ์ภายนอกข้างๆตรงนี้เหมือนจะเป็นยางนะครับเป็นยางนะครับยางแบบนุ่มๆนะครับไม่ใช่พลาสติกนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับส่วนของตรงนี้นะครับเหมือนเป็นเหมือนพรมอะไรประมาณนั้นนะครับสัมผัสดูนะครับน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับวัสดุโอเคเลยนะครับส่วนของด้านหลังไม่มีไฟออกมานะครับไม่รบกวนสายตาด้วยแล้วเซ็นเซอร์เขาดีมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Logitech ตัวนี้นะครับนี่นะฮะส่วนของ scroll นะครับสำคัญมากคือตัวนี้ก็เป็นยางเช่นเดียวกัน ไม่ต้องห่วงเลยสาวกเล่นเกมเนี่ยจะชอบอะไรที่มันหนืดๆมือจับแล้วมันถนัดมือถูกไหมครับถ้าเกิดเป็นแบบลื่นๆเราก็จะไม่ถนัดมือเล่นก็จะไม่มีความสุขเอาไปนี่เอาไปนั่งเล่นเกมในร้านนะครับคือแพ้หมดเลยนะครับทุกคนแพ้หมดอุปกรณ์มันต่างกันจริงๆนะครับผมบางทีก็อยู่ที่หน้าตาแล้วก็ฝีมือด้วยนะครับไม่ใช่ซื้อไปพี่ทำไมผมไม่เก่งขึ้นอะไรอย่างนี้นะ นี่คือดีไซน์นะครับ ดีไซน์การออกแบบนะครับ gaming สุดๆ USB กันบ้าง USB เนี่ยเป็นหัวเงินนะครับ ไม่ใช่หัวทองนะครับ ไม่ต้องใช้หัวทองนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม Logitech ใช้หัวเงิน แต่เขาก็นำสัญญาณได้ดีนะครับ ก็ไปโฟกัสที่ส่วนประกอบของตัวเมาส์มากกว่านะครับ ไม่สำคัญที่หัวจะเป็นแบบไหน ผมว่าเราไปดูในส่วนของโปรแกรมกันดีกว่าว่าโปรแกรมมันจะเป็นยังไงสำหรับเจ้าเมาส์ตัวนี้ไปชมกันเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของตัวโปรแกรมแล้วนะครับสำหรับ Logitech G402 Hyperion Fury นะฮะ เรามาอยู่ในส่วนของหน้าตาแล้วเห็นหน้าตามันไหมว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ นี่คือส่วนของตัวโปรแกรมเดี๋ยวจะให้ดูไฟด้วย ตัวนี้มีไฟแค่สีเดียวนะครับย้ำว่ามีแค่สีเดียวนะครับ ไม่ใช่ 16.8 ล้านสีนะฮะมีไฟสีเดียวทำมาเพื่อ gaming โดยเฉพาะเลยคือไม่ต้องเยอะนะครับ เน้นใช้งานนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ส่วนของหน้าแรกนะครับ Onboard Memory คืออะไร Onboard ก็คือเราจะสามารถใช้งานในการตั้งค่าเมาส์ตัวนี้ หรือว่าเราจะเอาเป็นแบบ Automatic ก็คือสมมุติเราไปเล่นเกมอะเราไปเล่นเกมเราจะเอาแบบที่เราตั้งค่ามา หรือว่าเราจะเอาแบบที่เกมตั้งค่ามาให้เรา ถ้าเราจะเอาแบบที่เกมตั้งค่ามาแล้วให้เรานะครับ เราเอาที่ Automatic Game นะครับ Detection เอาแบบนี้เลยแบบเกมตั้งมาเลย แต่ถ้าจะเอาแบบที่เราตั้งก็เอา Onboard Memory แค่นั้นเองนะครับ หน้าแรกนะฮะ ส่วนหน้าต่อมานะครับ เราจะสามารถ control ได้ตัวนี้สามารถตั้งมาโครได้ทั้งหมด 8 ปุ่มด้วยกันกดเข้าไปง่าย ๆเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ วิธีการปรับยังไงนะครับ กดตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ คลิกได้นะครับ นี่นะฮะสลับนั่นนี่นะฮะ นี่นะครับ edit ได้เต็มที่นะครับ ซึ่งตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ Logitech รุ่นใหม่ๆเนี่ยสามารถ control ในส่วนของ Keystroke ได้ก็คือส่วนของคีย์ลัดต่างๆ Copy วางหรือว่า cut อะไรพวกนี้เราสามารถ control ได้แล้วกดเลือกนะครับ เพียงแค่นี้นะครับเนี่ยง่ายๆเลยกดลงไปนะครับ สมมติเป็น Copy แล้วกันนะครับ ส่วนของปุ่มนี้นะครับก็คือ scroll มันก็จะเป็น Ctrl C เห็นไหมฮะ มันจะเปลี่ยนเลยแล้วสามารถเอาไปใช้งานได้เลย ปิดโปรแกรมก็ใช้งานได้เลยนะฮะ ใช้งานง่ายใช่ไหมครับ ใช่ฮะ ใช้งานง่ายนะครับ เล่นเองตอบเองพูดอยู่คนเดียวนะฮะนี่ส่วนของ DPI กันต่อแล้วกันนะครับ DPI เนี่ยจะสามารถปรับได้เต็มที่เลย วิธีการกดเลื่อนเลยฮะ เนี่ยอยากจะให้ส่วนนี้ไปอยู่เลขไหนนะครับ หรือไม่ก็พิมพ์เราสามารถพิมพ์ได้ด้วยเนี่ยผมพิมพ์ให้ดูนะครับปั๊บปั๊บเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะ เห็นไหมฮะ สามารถปรับได้นะครับเต็มที่เอาที่ถนัดตั้งแต่ 240 ถึง 4,000 อย่างที่บอกผมไม่พิมพ์ 200ทำไมผมจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เนี่ยนะ250 อะไรอย่างนี้นะครับ เลื่อนเอาแล้วกันนะฮะ อ๋อ มันจะเป็นแบบแบ่งครึ่งแบบนี้นะครับ ไม่ใช่แบบสามารถปรับได้เต็มที่นะครับ มันจะมีจุดเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ โอเค เข้าใจแล้วนะครับในส่วนตรงนี้ Report Rate นะครับ สามารถปรับได้ตั้งแต่ 125 ถึง 1,000 rate เลยนะครับ เราต้องเลือกสูงสุดอยู่แล้วนะครับ คนไทยเรานะครับ เรื่องอะไรที่มันสูงๆไว้ก่อนนะฮะ ส่วนต่อมาส่วนนี้จะงงๆหน่อย เฮ้ย มันคืออะไรพี่ทำไมหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นส่วนของ Delta Zero เป็นเทคโนโลยีนะครับ แบบใหม่ที่ Logitech นำมาใช้นะครับในการเคลื่อนไหวและการเคลื่อนที่ของตัวเมาส์นะครับ เพื่อให้เซ็นเซอร์จับได้ดีขึ้น นะฮะมาบวกกันกับส่วนของ Fusion Engine นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับสำหรับส่วนตรงนี้มีมาทำไมนะครับเพื่อรองรับในการติดตามนะครับที่สูงกว่า 500 IPS นะครับแล้วมันต่างกันยังไงกับระบบเดิมนะครับจริงๆสำหรับผมนะครับไม่ได้ต่างกันนะครับแต่ว่ามันจะทำให้มันเสถียรมากขึ้นสังเกตนะครับอันนี้คือเลื่อนหนักๆเลยนะฮะนี่นะฮะใครมันจะไปเลื่อนแรงในระดับที่ 550 แล้วก็ต้องโอ้ยบ้าอย่างนี้หรือเปล่านะฮะนี่นะครับถ้า on นะครับเห็นไหมฮะระบบมันจะเสถียรกว่าในระดับหนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่ต่างกันมากนะครับส่วนมากก็ระบบเขาทำมาดีอยู่แล้วแต่ส่วนตรงนี้ทำมาให้มัน high ขึ้นเพียงแค่นั้นเองนะครับสำหรับ Optical Sensor Fusion นะครับสำหรับตรงนี้นะครับนี่คือส่วนของโปรแกรมนะครับผมไฟก็นี่นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูส่วนของไฟนะครับส่วนของไฟโลโก้ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะเนี่ยนะครับดูผ่านกล้องมุมบนนะครับไฟโลโก้ตรงนี้มันสามารถปรับได้1เอฟเฟกก็คือสามารถปรับเป็น breathing ได้นะครับให้มันกระพริบแบบรวดเร็วแบบนี้ถ้าอยากให้มันช้าลงนะครับก็ปรับลงมาแบบนี้นะครับเนี่ยดูเห็นไหมฮะมันก็จะช้าแบบนี้นะครับผมสามารถปรับได้เต็มที่เลยนะครับ away all ก็ได้อ่ะนี่นะฮะนี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตามันก็จะโอเคนะครับในระดับหนึ่งนะครับสามารถปรับ DPI ตรงนี้นะครับปรับได้แล้วก็จะมี เลขบอกด้วยตรงนี้เห็นไหมครับไฟตรงนี้นะครับ DPI นะครับเนี่ยปิดไปก็ได้เปิดเลยฮะจะได้ดูไฮจะได้ดูเท่นะครับแค่นั้นแหละนะครับนี่คือส่วนของโปรแกรมทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่าว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะฮะมาฟังเสียงกันครับ scroll นะฮะอันนี้ scroll เป็น เหมือนเป็นยางด้วยนะฮะ เสียงนี่เบามาก ข้างๆนะครับ เอาจริงเสียงถือว่าดีเลยนะครับผมชอบมากๆเลยนะฮะแน่นมือมากๆนะครับกดลงไปนี่แน่นปึ๊กนะฮะต้องบอกว่าโอเคนะครับข้อมูลเนี่ยเฉียบขาดนะครับผมบอกเลยว่าเว็บเราเนี่ยจัดให้แบบข้อมูลแน่นปึกให้รู้เลยว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนมีอะไรยังไงบ้างเอาไปประกอบการตัดสินใจทุกคนก็น่าจะดูอย่างแรกเลยก็คือหน้าตานั่นแหละเรารู้อยู่แล้วว่าของมันดีนะครับถ้าไม่ได้สัมผัสผ่านตัวเกมผมรีวิวให้ดูแค่นี้นะครับได้แค่นี้ถ้าว่างๆอยากจะเล่นเกมให้ดูอยู่นะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้เล่นนะครับไม่ว่างนะครับขอเรียนจบก่อนนะจะได้เล่นแบบมันๆไปเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับ Logitech G402 Hyperion Fully Hyperion Fully สั่งซื้อได้ลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่าง ลิงก์ช่องทางการติดต่อสำหรับ ok2home อยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันสั่งซื้อกันได้สำหรับเจ้า Logitech ตัวนี้นะครับอย่าลืมเรื่องของโค้ด Pay First Five ด้วยนะครับเอาไปลดเจ้าตัวนี้ได้ตั้ง 5% เนี่ยนะครับประหยัดเงินในกระเป๋าไปอีกก็มีเงินทอนนะครับเอาไปซื้อขนมเลี้ยงสาวนะฮะสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับลิงก์สินค้าอยู่ด้านนี้นะครับ Subscribe ด้วยตรงนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมจาก